ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้หน้าร้านค้าฝั่งตรงข้ามห้างทอง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วช่อง Notyoyo zoo นะครับ
ว่าสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้ค่ะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมใหม่นะครับทุกคน เป็นเกมเล่นง่ายๆ เป็นเกมสนุกสนุกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกนะคะว่าเกมนี้มันเล่นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยครับไป นี่นะคะทุกคนเรากด battle ตรงนี้เลยครับ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกเป็น 2 อันนี้นะคะ เป็นทีมกับ Battle Royale นะครับทุกคน เป็นทีมก็คือเราจะเล่นกันเป็นแบบ 3 คน แล้วก็ จะเป็น 3 3 3 นะครับ ก็จะเป็น 9 คน เราจะอยู่ทีมหนึ่งบีทีมเราเนี่ยจะมี 3 อีกทีมหนึ่งก็จะมี 3 แล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งก็จะมี 3 นะครับ จะมี 3 ทีม ทีมหนึ่งก็มี 3 คนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ นี่กดไปเลย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมีเราได้อยู่เป็นสีเหลืองนะครับทุกคน เกมทาสีเล่นง่ายๆ สนุกๆนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ปืนที่ผมใช้อยู่จะเป็นคล้ายๆปืน shotgun นะครับ ยิงออกไปแล้วมันจะเป็นพุ่งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นทางอย่างเงี้ยครับ เราสามารถพุ่งแบบกดตรงนี้ได้ครับ สไลด์ นี่สุดยอดไปเลย นี่ครับทุกคนเราฆ่าคนไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือสีเขียวนะครับ เราต้องจำสีเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อเราไปอยู่กับสีเขียวแล้วเราก็ตายนะครับทุกคนนี่ฆ่าไปเลยครับทุกคน ปืน shotgun ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ เพราะมันคือ shotgun ยังไงล่ะ นี่ one shot ครับ one shot นี่ แต่ถ้าเราอยู่ในน้ำนะครับ ทุกคนน้ำของเราเนี่ย มันจะเพิ่มเลือดด้วยนะครับ นี่อย่างนี้เลย มันจะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปฆ่าศัตรูกันเลยดีกว่าครับทุกคน ผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน นี่ผมกำลัง เอ้ย ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเลยครับ ทุกคนก็คือแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นป้อมปราการ เอ้ยไม่ใช่ เออป้อมปราการก็ได้นะครับทุกคน เราต้องทำร้าย เราไม่ต้องทำร้ายป้อมปราการให้ได้ครับทุกคน แต่เราต้องทำร้ายเนี่ยครับ จุดแกนหลักของ แต่ละสีต่างๆนะครับ ทุกคน แล้วถ้าเราเนี่ยจัดการจนหมดทุกสี เหลือแต่สีของเราเราก็จะเป็นฝ่ายชนะครับทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นนะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังมาจัดการทีมสีฟ้านะครับทุกคน และตอนนี้ทีมสีฟ้าก็แตกแล้วนะครับทุกคน และเราก็ชนะ แล้วผมก็ได้เป็น MVP ด้วยครับทุกคน ผมฆ่าไป8คนนะครับทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น แล้วก็ไปดูอะไรเยอะ <laughs> เออแล้วก็ไปดูอะไรแบบปืนนู่นนี่อะไรกันต่อเลยครับไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมต่างเราก็จะมาแนะนำอะไรหลายอย่างนะคะทุกคน จุดที่ผมกำลังกดตรงนี้นะครับมันคือกล่องนะครับทุกคนเป็นกล่องที่เราเนี่ย ต้องรอเวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ แล้วต้องไปสู้ครับไปสู้แล้วจะได้กล่องมาใช่ไหมครับคล้ายๆกับเกมอะไรนะผมจำไม่ได้ครับทุกคน มันชื่ออะไรเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันคล้ายมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้ด้วยนะครับเราสู้ไปเรื่อยๆเราก็จะได้พวกแบบ คะแนนถ้วยรางวัลนะครับและเราก็จะปลดล็อกของต่างๆพวกแบบกล่องเงินดาวอะไรมากมายหรือว่าปลดล็อกปืนใหม่ๆนะครับทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดูปืนที่ผมจะใช้สำหรับวันนี้ดีกว่านะครับทุกคนนี่กดตรงคำว่ากันตรง ซ้ายล่างเลยนะครับนี่กัน ผมก็จะมีปืนตามนี้เลยครับทุกคนอันนี้คือปืนที่ผมมีนะผมว่านะครั้งต่อไปที่ผมจะเอาไปออกรบเนี่ยผมจะใช้เป็น เป็นอะไรดีครับทุกคน เป็นปืน Gatling แล้วกันนะครับทุกคนปืนรัวเท่เลยนะแล้วมันก็จะมีพวกนี้เลยครับพวกของตกแต่งร่างกายอะไรมากมายของพวกนี้ก็ซื้อได้จากนี้ครับมันจะซื้อได้จากพวกกล่องเสื้อผ้านะคะทุกคนถ้าเรากดไปแล้วมันก็จะมีให้สุ่มนะคะทุกคนถ้าเรากดสุ่มไปแล้วเราก็จะได้เลยว่าเราจะได้อะไรนะคะทุกคนแล้วก็กล่องพวกนี้นะครับถ้าเราได้มาแล้วเราก็ต้องกดแบบรอ2 ชั่วโมงนะครับทุกคนแล้วหลังเสร็จเราก็กดไปได้แล้วเราก็จะได้ของหรือว่าได้ปืนด้วยนะคะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันต่อเลยครับไป ครั้งนี้ผมจะเล่นเป็นทีมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมไปเล่นแบบรอยัลให้ดูกัน โอเคครั้งนี้เราได้เป็นสีเขียวนะครับทุกคนนี่คือปืน Gatling นะครับทุกคน นี่อย่างรัวเลย พุ่งไปอย่างนี้เลยนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองมาดูกันว่า damage มันแรงไหม อุ้ยตายจะตายอุ้ยเกือบตายนะครับทุกคน นี่เราอยู่ในน้ำก่อนเพื่อเพิ่มเลือดเราเรียบร้อยเลือดเต็มแล้วก็มายิงอุ้ยจะตายแน่ๆตายแน่ๆเกือบครับทุกคน โหขนาดเป็นปืนรัวยัง damage ไม่ค่อยแรงเท่าไอปืน shotgun เลยนะคะทุกคน ก็สมควรแล้วแหละเพราะว่า shotgun มันก็แรงอ่ะทุกคนเฮ้ยมันมีคนกำลัง ตีจุดแกนกลางของเรา เราต้องไปฆ่ามัน นั่นไง นี่ตายซะเรียบร้อย โอ้ยสีเหลืองมาบุกโอ้โห ผมรู้สึกว่าปืน Gatling มันไม่แรงเลยครับทุกคนเปลี่ยนนี้ก่อนโอเคผมว่าเราเป็นหน่วยป้องกันบ้านดีกว่านะ รู้สึกดีกว่าเยอะเลยหน่วยป้องกันบ้าน นะครับโอเคเราป้องกันบ้านกันดีกว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้สีแดงมันมาบุกแล้วนะฆ่ามันเลย ตายครับทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย โอเค ผมว่าเราจะไปบุกบ้างนะครับทุกคนไม่งั้นมันไม่สนุกนะ นี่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 ฆ่าสีเหลืองไปก่อนตัวแรกเลยโอ้เราเป็น MVP เลยเหรอเนี่ย สุดยอด มาเรามาทำร้ายจุดแกนกลางของสีแดงดีกว่า โอ้ยมันมี sniper ยิงทีนึงเป็นแถบเลยครับทุกคนถึงกับตายเลยโอ้โฆษณาร้ายครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราข้ามโฆษณามาแล้วนะ แล้วมันก็มีคนมาบุกเราอีกแล้วอุ้ยเกือบแตกเลยครับทุกคน ผมรู้สึกว่าปืน Gatling มันไม่แรงนะ ครั้งหน้าผมเอาปืนพวก sniper มาดีกว่านะคะทุกคน เพราะผมก็อยากเล่น sniper เหมือนกันนี่ฆ่าคนนี้เลยฆ่าไอ้สีเหลือง โอเค เฮ้ยรู้สึกเหมือนทีมของเราจะเป็นคนไทยหมดเลยนะจริงด้วยครับทุกคน ว้าว ทีมไทยสู้กับประเทศอะไรไม่รู้แต่ตึงมากนะ ตึงมากผมว่าถ้าเราใช้ปืนshotgun อ่ะมันจบไปนานแล้วครับทุกคนเนี่ย เราคงชนะไปแล้วอ่ะ เพราะปืน shotgun โคตรแรงเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้พังสีฟ้าไปแล้วนะคะทุกคนฮะผมพูดถูกไหมเนี่ย เมื่อกี้มันสีอะไรนะ น่าจะเป็นสีฟ้าหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เรากำลังจะมาพังแกนกลางของสีเหลืองนะครับทุกคน พังเลยนี่แน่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 เรียบร้อยครับทุกคนเราชนะแล้วดันดันดันแต่ผมก็ไม่ได้เป็น MVP ในรอบนี้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด Royale กันต่อเลยครับไป แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ นี่ผมสามารถเปิดกล่องนี้ได้นะครับทุกคนเรามาเปิดกันครับเผื่อเราได้ปืนใหม่มาตึ๊ดตึ๊ดอ๋อเป็นปืน shotgun นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะปืนมันโหดนะครับ นี่เรามาเปิดอันนี้กันก่อนเลย เอ้ยปืน shotgun อีกแล้ว แต่ก็ดีนะดีดีต่อไปเราจะได้เป็นปืนอะไรครับทุกคนมาดูกัน นี่จะเป็นปืนนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะโหดไหมนะ โอเค แต่เราสามารถอัปเกรดปืนเราได้แล้วนะทุกคน นี่อัปเกรด shotgun เลย นี่ ต่อไปเราเล่น sniper กันครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปโหมด Royale กันครับไป นี่เลยครับ Battle Royale นะ กดไปเลย loading นี่มาแล้วครับทุกคนกำลังรอ เกมนี้รอคนเร็วนะ ไม่ได้รอช้านะครับทุกคน เรามาพร้อมกับคู่ใจ ปืน sniper คู่ใจ เอ้ย ผม คือจริงๆ เราต้องทำลายกล่องนะครับ แล้วเราจะได้เป็นคริสตัลสีเขียวแล้วมันจะเพิ่มอะไรหลายอย่างให้เรานะครับทุกคน ผมว่าเราฆ่าคนนี้ก่อนดีกว่า นี่แน่ ยิง sniper ยิง sniper ยิง sniper เรียบร้อย แต่คนนั้นเขาก็จะใช้ sniper เหมือนกันนะทุกคน อุ้ย สวยแล้ว แต่คนนี้มันเป็นปืนระยะสั้นอ่ะ แล้วพอจัดการได้อยู่นะ แต่ sniper มันจะไม่สามารถตีกล่องได้นะคะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะทำไมนะ เพราะว่าผมก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ ผมก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้หนาตาย ผมเลยไม่ค่อยนิยมใช้ sniper กับการเล่นพวกแบบ Royale นะคะ เพราะว่ามันตีกล่องไม่ได้อะทุกคน และการที่เราตีกล่องไม่ได้คือมัน คือมันแบบโคตรทรมานเลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมสามารถซื้อ แบบชุดใหม่ได้แล้วทุกคน นี่เลย นี่ เรามาสุ่มกัน นี่ครับ จะเป็นการสุ่มแบบนี้เลยนะ มาดูกันว่าเราจะได้ชุดดีไหม สีเขียวคือไม่ค่อยดีครับ สีเขียวกากสุดเลย อู้เราได้เป็นชุดนักโทษระดับ rare แน่นอน สีฟ้าอย่างนี้นะทุกคน โอเค เรามาดูกันหน่อย เรากดไปที่การและเรากดไปที่ body นะครับทุกคน นี่ นี่เลย ชุดนักโทษสุดใหม่อย่างเท่เลย โอเค นี่ ฮะถ้าเราเล่น sniper ในแบบ Royale ไม่ได้ งั้นเรามาเล่นในแบบทีมดีกว่าครับทุกคน ทีมมัน เล่นสนุกนะครับ โอเค มาแล้วแต่ sniper จะมีความ reload ที่ นานกว่าปืนอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ก่อนอื่นเราสร้างเป็นพื้นที่ของเราก่อน ให้เราเดินทางได้อย่างง่ายดาย ชึบอย่างนี้ เราก็จะพุ่งไปอย่างนี้ แล้วก็เดินไปอย่างนี้เลย นี่ โอ้โห ทำไมตรงนี้ดุเดือดจังเลยฮะ นี่แน่เฮ้ยแกฆ่าเพื่อนฉันเหรอ นี่แน่ นี่แน่ยิงครับ ยิง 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 อุ้ยอุ้ยแรงนะเนี่ย ตายไปก่อนตัวแรก ตัวนึง สีฟ้านะทุกคน มาฆ่าทิ้งกัน ฆ่าทิ้งเลย อุ้ยแต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะ เดี๋ยว ขอสร้างอาณาจักรก่อน สร้างอาณาจักร <laughs> โอเค อุ้ย สีฟ้ามา ยิงไปก่อนเพิ่มเลือด แล้วก็ยิงไปอีกที แล้วก็ยิงไปอีกที เรียบร้อย อุ้ย ใครมันตีฐานเราอะ อ๋อ ไม่มีนี่นา อุ้ย สีแดง ยิงเลย ยิงเลย ยิงระยะตรงนี้เลย ยิงระยะตรงนี้เลย ตายไปอีกหนึ่งแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการฐานฝั่งนู้นกัน นั่นไงกำลังทำอะไรกันอยู่จ้า ยิงแน่ ยิงเลย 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 เรียบร้อย สีฟ้าแตก ต่อไปสีแดงครับ นายคือเหยื่อรายต่อไป พุ่งมาตรงนี้ แล้วก็พุ่งมา โอ้ย สีแดงนะ สีแดงนะ สีแดง สีแดงนะ สีแดง ตายไปแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งยังไง อีกตัวหนึ่งตายไปแล้ว อ่ะ แล้วใกล้ชนะแล้วครับทุกคน ชนะชัวร์ โดน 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 เรียบร้อย ชนะ เย้ ฮะ ฆ่าคนไปนั่งเยอะยังไม่เป็น EVP ครับทุกคน โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันครับบาย โอเคครับทุกคน รอบต่อไปผมว่าผมจะใช้เป็นปืนนี้แล้วครับทุกคน นี่เลย เป็นปืนรัวสุดเท่ ปืนนี้ก็โหดนะครับทุกคน damage ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มี damage 120% เลยนะ ไป เราไปเล่นโหมด ทีมกันครับทุกคน ไป นี่ นี่ครับทุกคนมาแล้ว อู้ เราได้อยู่สีฟ้าด้วยครับทุกคน มันเป็นสีโปรดของผมเลย มา เพื่อนเราไปกันตรงนั้นสองคนเรามาจัดการทีมฝั่งนี้กันดีกว่า โดนโดนโดน ตายไปก่อนตัวแรก ตัวที่สอง อุ้ย ผมลืมดูเลือดเลยครับทุกคน ตายเลย โฆษณาครับค่ะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้เกิดมาแล้วนะ คือเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีโฆษณาเยอะนิดนึงนะทุกคน ถ้าคุณอยากที่จะไม่ให้มีโฆษณาคุณก็ต้องเติมครับใช่ นี่เรามาจัดการทีมสกิลกัน ไอตัวนี้ตายไปก่อนเลยตัวแรก มาสิ มาสิ ยิงฐานยิงฐาน อุ้ย สีเขียวกับแตก แตกยัง เรียบร้อย สีเขียวแตกแล้วครับทุกคนเยี่ยมไปเลย เหลือสีแดง มา สีแดงนายเหลือ ทีมสุดท้ายแล้วนายไม่รอดแน่ๆไม่มีใครป้องกันฐานเลย หวานหมู หวานหมู เรียบร้อยชนะครับทุกคน เย้ แล้วผมก็ไม่ได้เป็น MVP อีกแล้ว ไม่เป็นไรครับทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคน เอ้ย ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ Blox Fruits นะครับทุกคน EP Content EP 1ถึง700นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลง EP ที่ 4 ในพรุ่งนี้นะครับทุกคน โอเคไหมครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ